พนักงานองคมนตรีทอดกฐิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันค่ะนางสาวกมลวรรณศรีช่วยค่ะ
และผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2567 เพื่อสมทบทุนสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ปัจจุบันเป็นหัวหน้าฝ่ายหารายได้และกิจกรรมอยู่ที่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนะคะ
ณวัดสัมปัตตวนาราม
ซึ่งปฏิบัติงาน
จังหวัดนครราชสีมา
ในองค์กรนี้นะคะมา
วันที่ 26 ตุลาคม 2567 พลอากาศเอกชลิตภูผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการโครงการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ระยะเวลากว่า 10 ปีนะคะซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าสภากาชาดไทยเป็นองค์กรสาธารณกุศล
และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรทิพย์ภูผาสุขภริยา
ภารกิจของสภากาชาดไทยก็เพื่อประชาชนนะคะ ช่วยเหลือประชาชน
เป็นประธานในพิธีทอดองค์กฐินและผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2567
ด้านการแพทย์นะคะด้านการสาธารณสุขนะคะ การบริการโลหิต การส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะคะ
เพื่อสมทบทุนสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ซึ่ง เป็นที่แน่นอนว่าในการเจอสถานการณ์ต่างๆนะคะเช่นภัยพิบัติต่างๆ
ณวัดสัมปัตตวนารามจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่ง
โดยมีพระเทพวราลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ธรรมยุต
ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนสภากาชาดไทยเป็นองค์กร หลักในการส่งต่อความช่วยเหลือนะคะไปยังผู้ตกทุกข์ได้ยากนะคะ
และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพมหานคร
นอกจากภารกิจหลักทั้ง 4ด้านที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ในสังคมปัจจุบัน
พร้อมด้วยพระราชวชิราลังการพิริศคำปองสุริยาโนเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา
สภากาชาดไทยยังมีอาสาสมัครที่เป็นจิตอาสานะคะ ซึ่งเป็นจิตอาสาที่
ธรรมยุตพระครูสุนทรคุณธาดาทองเพลินสุนทโรเจ้าวาดวัดเจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานี
ร่วมแรงร่วมใจในการช่วยสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็น แรงกายนะคะกำลัง การบริจาคนะคะซึ่งนำมา
พระปลัดทองถมธรรมธโร รักษาการเจ้าวาดวัดสัมปตวนารามและคณะสงฆ์
ให้กับสังคมไทย ได้มีโอกาสได้มีส่วนช่วยเหลือนะคะ
และพลเอกสุนัยสัมปตวนิช
โดยปัจจุบันอีก
พลอากาศเอกวุฒิชัยคชาชีวะ
ภารกิจนะคะซึ่ง สภากาชาดไทยได้
นายวิจิตรจิตรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ดำเนินการอยู่นะคะก็คือ การ
พลอากาศเอกเสกสรรพันธาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศ
ดูแลประชาชนนะคะที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลต่างๆนะคะซึ่ง
พลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณ
เราจะมีทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและก็
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาชมรมสายใยแม่บ้านทหารอากาศข้าราชการ
โรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชานะคะที่จะ ดูแลประชาชนในด้านการรักษา
และประชาชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง
มีการ
โดยก่อนเริ่มพิธีการได้เชิญพลอากาศเอกชลิตภูผาสุข
เรื่องของทางการแพทย์นะคะเรื่องของทาง
และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรทิพย์ภูผาสุขภริยาร่วมปักหมุดแบบจำลองเสาเข็มอาคารประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่มั่น
สาธารณสุขต่างๆเครื่องมือแพทย์ต่างๆมีการ ที่จะให้พี่น้องประชาชน ทั้งในและต่างประเทศได้มีส่วนช่วยเหลือสังคมนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า
จากนั้นในเวลาต่อมาเข้าสู่พิธีการ
ทุกคนที่ อยู่ในประเทศไทยทุกคนในสังคมนี้นะคะ
ประธานในพิธีนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินรวมทั้งได้นำผ้าไตรกฐินและปัจจัย
ย่อมเป็นผู้ให้ นำไปส่งต่อให้กับผู้รับในสังคมนะคะ
พร้อมทั้งบริวารถวายแด่คณะสงฆ์
เพื่อความ มีความสุขนะคะเพื่อความ
รวมถึงผู้ที่มาร่วมงาน ก็ได้นำผ้าไตรจีวรถวายแด่คณะสงฆ์
ชีวิต คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ดิฉันเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากให้สังคมในปัจจุบันนะคะ
โดยได้รับปัจจัยในเบื้องต้นจำนวนทั้งสิ้น
มีน้องๆ ไม่ว่าน้องๆคนรุ่นใหม่นะคะ
1,716,590 บาท
ซึ่งเจเนอเรชันใหม่แน่นอนว่า
49 สตางค์ พระเทพวราลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 ธรรมยุต
ย่อมมีส่วนสำคัญในการสร้างสังคมนะคะ น้องๆจะเป็นกระบอกเสียงในการส่งต่อ
และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพมหานคร
ความช่วยเหลือแห่งการให้ นะคะ ขออนุญาตเป็น อีกหนึ่ง
ประธานมูลนิธิพระเทพวราลังการ
เสียงนะคะคืออยากให้ทุกๆคนนะคะมีส่วนช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะคะ
ได้ดำริจัดทำโครงการก่อสร้างรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหน้าตัก
ทุกคนมีส่วนช่วยให้สังคม
9 เมตร พร้อมอาคารประดิษฐาน
ได้มีความสุขทั่วหน้ากันนะคะซึ่ง
โดยมีวัตถุประสงค์เป็นการน้อมบูชาธรรมพ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ความงดงามแห่งการให้นะคะ จะอยู่ในใจทุกคนนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็น
เนื่องจากครบวาระ
บุคคลในประเทศคนในประเทศไทยที่สามารถส่งต่อความช่วยเหลือได้ค่ะ
150 ปีชาตกาล เป็นอนุสรณ์ที่ระลึกและสามารถใช้ประโยชน์
ขอขอบคุณค่ะ